วันนี้นะครับ ซี แอล เอส สามร้อย ดี ปี สองพันสิบเก้า ตัวประกอบไทย Full Option สามล้านสามแสนสามหมื่น บาทครับ ใครช้าอดแน่นอนไปดูกันครับว่าเป็นยังไงบ้าง สวัสดีครับ เนมจากช่อง KNOWNAME วันนี้เรามารีวิวรถอีกหนึ่งรุ่นเป็นรถสปอร์ตคูเป้ถ้าพูดถึงรถ luxury เนี่ย ทุกคนต้องคิดถึงแบรนด์นี้แล้วครับ แล้วโดยเฉพาะรุ่นนี้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน Mercedes-Benz CLS นะครับ ตัวนี้เป็น generation ที่ สาม เพิ่งผลิตปีประมาณ สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า นี่เอง ซึ่งเป็นรถสปอร์ตท้ายลาดแล้วเป็นสปอร์ตคูเป้ที่เป็น สี่ ประตูเบนซ์เนี่ยเท่าที่ผมจำได้นะ เท่าที่ผมดูอ่ะเป็นแบรนด์แรกนะครับที่ทำตลาดตัวนี้อยู่ โดยการเอารถสปอร์ตคูเป้เนี่ยที่เป็น สอง ประตูเนี่ยมาเพิ่มเป็น สี่ ประตูนะครับตั้งแต่ Gen หนึ่ง และ Gen สอง นะครับซึ่งได้รับ feedback ดีมากนะครับเลยเห็นได้หลาย ๆ แบรนด์เนี่ยได้เอาทำตลาดนี้เหมือนกันนะครับอย่างเช่น Audi เป็น Sportback ที่เป็น เอ ห้า เอ เจ็ด แล้วก็ บี เอ็ม ดับเบิลยู เหมือนกัน จากที่ผมเคยนั่งมาหลาย ๆ Gen นะครับ ซี แอล เอส เนี่ยเป็นรถ segment ที่คนที่ต้องการรถสปอร์ตแต่บางคนอาจจะมีลูกนะครับซึ่งต้องการไปพร้อมกันไม่ต้องการนั่งสองที่เนี่ยผมแนะนำ ซี แอล เอส เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดในไอเดียผมนะเพราะหนึ่งนะครับหนึ่งคือ look ยังดูสปอร์ตแล้วหรูหราอยู่ สอง ตอน Gen สองเนี่ยเท่าที่ผมจำได้นะครับ Gen หนึ่ง Gen สองเนี่ยราคาตอนนั้นน่ะมันขึ้นเลขหกเลขเจ็ดเลยนะครับหกถึงเจ็ดล้านเลยแต่ตอนนี้เนี่ยมันเป็นรถที่จับต้องได้อย่างตัวนี้นะครับเป็นตัว generation ที่ สาม ซึ่งทำตลาดตัวนี้เป็นตัวประกอบไทยนะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับตัวนี้จริงๆเป็น ซี แอล เอส มันมีทำตลาด สอง ตัวนะครับเป็น ซี แอล เอส สามร้อย ดี กับซึ่งเป็นเครื่องดีเซลนะครับตัวนี้เป็นเครื่องดีเซล สองพัน เทอร์โบนะครับให้แรงม้า สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้า อาจจะไม่ใช่รถที่เหยียบมาแล้วไปนะครับแต่นุ่มนวลแล้วก็เพียงพอนะสองร้อยสี่สิบ กว่าแรงม้าเนี่ยดีเซลเนี่ยเหยียบปลายๆนี่โอเคเลย Mercedes-Benz ทำตลาดอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเป็น ซี แอล เอส ห้าสิบสาม AMG นะครับซึ่งผมบอกเลยว่าเป็นรถ AMG ที่ขับมันนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้อีกทีนึงแต่คันนี้สเปคดีรถคันนี้นะครับรถออกปี สิบเก้า นะครับไมล์เพียงแค่ สองหมื่นสองพัน เท่านั้นออกมา สี่ ล้านกว่าเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันว่ารถสภาพเป็นยังไงบ้างดูสเปคตัว Mercedes-Benz CLS สามร้อย ดี AMG นะครับรีวิวกลางฝนเลยจริงๆ ถ้าฝนไม่ตกจะบอกว่ารถคันนี้คือรถป้ายแดงเลยครับ ซี แอล เอส Generation ที่ สาม ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับเป็นตัว AMG ท็อปสุดออกมือหนึ่งมัน สี่ ล้านกว่านะครับตัวนี้เป็นตัวประกอบในนะออปชันจะเยอะมากนะครับฝนใกล้ตกแล้วเรารีบรีวิวดีกว่าตัวนี้นะครับเป็นเครื่องดีเซล สี่ สูบเทอร์โบนะครับให้แรงม้า สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้ากับเกียร์ เก้า จี นะครับมาดูไฟครับออปชันล้นมากนะครับตัวนี้ไฟเป็นไฟ multi-beam นะครับ Adaptive แอล อี ดี ล่าสุดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัว grille เป็น Diamond Grille นะครับเขาเรียกว่าเป็น grille ใหม่สวยงามมาก ตัวนี้จะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาทั้งคันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Adaptive Cruise Control เรียบร้อยแล้วนะครับ จะเห็นเนี่ยตัวนี้จะมีเลจะมีนี่อยู่ ตัวนี้นะครับ กลิ่นอายจะเหมือนกับ AMG จี ที นะครับ ชุดกระจังหน้าทั้งหมดนะครับ จริงๆ ตัวนี้เป็นช่องดักลมได้ตามปกติ ตัวนี้มีซันรูฟล้อเป็นล้อ AMG นะครับ จากโรงงานมาเลย กล้องเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ตัวนี้เรามี wrap สองสีมาให้นะครับ รีวิวเร็วๆนิดนึงนะครับ ฝนตกแล้ว ตัวนี้เป็น keyless นะครับ แต่เนื่องจากเราสตาร์ทรถให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ล้อเป็นล้อ AMG ออกมาจากโรงงานเลยนะครับ มาดูข้างหลังนะครับ จริงๆ ถ้าดู feeling นี้นะครับ อย่างที่ผมบอกว่า ซี แอล เอส เนี่ย generation ที่ สาม เนี่ย จะค่อนข้างดูกว้างขวางกว่า ซี แอล เอส generation ที่ สอง นะครับ ไอเดียผมนะ ดังนั้นท้ายลาดมันจะไม่ค่อยลาดมากนะครับ แล้วก็ความรู้สึกผมข้างหลังอ่ะจะนั่งสบายกว่านะครับ พอมาดูข้างหลังนะครับ ตัวนี้จะเห็น ซี แอล เอส สามร้อย ดี นะครับ จริงๆ ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้เท้าเปิดได้นะครับ แล้วก็จริงๆ มีกล้องมองหลังแอบตรงนี้อยู่แล้วนะครับเราให้ดูข้างในนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างของ Benz อยู่ครบนะครับ รถคันนี้รถสภาพสวยงาม จริงๆ ซี แอล เอส น่าใช้อย่างหนึ่งนะครับ จริงๆมันอเนกประสงค์มากมันสามารถกดตรงนี้นะครับ แล้วสามารถพับเป็น สี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ ได้นะครับ เห็นจากกล้องตรงนั้นได้นะครับ ซึ่งอเนกประสงค์นะฮะ กดตรงนี้เนี่ย กดปุ๊บเนี่ย สามารถเข้าไปใช้ตรงนู้นได้นะครับ มาดูข้างข้างในนะฮะ รถทุกอย่างเดิมๆ จริงๆ ตัวนี้คือกล่องนะครับ ของ Mercedes-Benz นะครับ พับออกมาเนี่ย จะออกมาเป็นกล่องไว้เก็บของได้เลยนะครับ ก่อนทั้งหมด ตัวท็อปสุดออปชันก็เยอะสุดนะครับ ปิดฝาท้ายเป็นไฟฟ้าอย่างนุ่มนวลนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ผมไม่พูดไม่ได้นะครับ คือท่อ แต่จริงๆนะครับ ท่อเนี่ย มันไม่ใช่ท่อจริงนะครับ มันเป็นท่อหลอกนะครับ ซึ่งท่ออยู่ข้างล่างนะครับ แต่โดยรวมผมบอกเลยว่าสวยงามมากนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในกันว่าเป็นยังไงบ้างอย่างแรกนะ จริงๆ ตัวนี้มันเป็นกุญแจ keyless นะครับ กุญแจตัวใหม่ล่าสุดของ Benz อยู่แล้วนะครับ นี่ก็คือล็อกนะครับ เปิด อ่า ต้องบอกงี้ว่าออปชันเยอะมากนะครับ ผมอาจจะพูดไม่หมด แต่ผมอยากให้ดูสภาพว่าคันนี้ราคาถูกสุดสภาพดีสุดนะครับ ข้างในนะครับ จริงๆ ตัวนี้เป็น AMG Package ตัวท็อปสุดนะครับ เบาะ support ตรงเนี้ยนั่งสบายมากนะครับ แล้วดูลายนะครับ เป็นหนังอย่างดีนะครับ หนังหน้าป้ายอย่างดี โอ้ยสวยงามมากนะครับ ซี แอล เอส เป็นลายไม้ เดี๋ยวเราเข้าไปนั่งกันข้างในนะครับ คุณดูนะครับ ตัวนี้จะเป็น เบาะเต็มนะครับ พร้อมกับลำโพง Burmester อย่างดีนะครับ ปิด คันนี้ไมล์สองหมื่นสองนะครับ ใครได้ไปเนี่ยคุ้มมากนะครับ อ่าเดี๋ยวเราสตาร์ทสตาร์ทรถกันก่อนนะฮะ โอเค อย่างแรกที่รู้สึกนะครับ คือรถนะ นุ่มนวลมากนะครับ ตามสไตล์เบนซ์ใหม่ๆนะครับ ทั้งๆที่ตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลนะครับเนี่ยข้างนอกเราแทบจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลยนะครับ รถคันนี้เพิ่งออกนะครับ ศูนย์พระรามสามยังไม่สองหมื่นหนึ่งนะครับ ภายในนะครับ cockpit เนี่ย ผมรู้สึกว่ามันเหมือนอยู่เราอยู่ใน ยานอวกาศนะครับ โดยเฉพาะเนี่ย แอร์นะครับนี่มีไฟ ambient light ข้างในนะครับ ออปชันพูดเยอะมาก เดี๋ยวเราค่อยๆพูดกันแล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็นจอนะครับ เป็นจอ แอล ซี ดี ยาวทั้งหมดนะครับ ตัวนี้สามารถปรับธีมได้ สาม ตัวนะครับ Progressive Classic นะครับ กับ Sport นะครับ แล้วแต่ความชอบเลย เปลี่ยนได้ทั้ง สอง จอเลยนะฮะ โอเค มุมขวานะครับ ตัวนี้เป็นพวงมาลัย เอ็ม จี ก้านพวงมาลัยตัดนะครับ มุมขวาเนี่ยจะเป็นตัวออปชันที่ control ตัวหน้าจอตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราดู ตัวนี้คือ Head Up Display นะครับ ตัวนี้เป็นตัวประกอบไทย ออปชันครบทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ย เห็นจากข้างบนนะครับ ทุกคนจะเห็นนะตรงนี้นะ เนี่ยนะครับ Head Up Head Up Display นะครับ โชว์อะไรบ้าง เห็นมีความปรับความสว่างได้นะครับ เห็นชัดเจนเลยครับ ยิ่งสว่าง โทรศัพท์นะครับ สื่อต่างๆ เนาะ วิทยุนะครับ ระบบการช่วยเหลือนะครับ อันนี้จะมีตัวนี้จะมีเอ่อ adaptive cruise control นะครับ อยู่ข้างหน้านะครับ ตามที่ดาวเบนที่ผมบอกนะ ตัวนี้ก็จะสามารถเซตจากตรงนี้ได้นะครับ เนี่ยเส้นระยะห่างจากข้างหน้านะครับ ตรงนี้นะครับ อีกหนึ่งอย่างครับ ตัวทัชสกรีนตัวนี้นะ มันจะใช้คำเลื่อนอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเลื่อนหน้าจอซ้ายขวานะครับ ดูอัตราสิ้นเปลืองนะครับ อันนี้ driver train คือปรับการขับขี่นะครับ สามารถปรับได้จากตรงตรงนี้ก็ได้นะฮะ นะครับ ค่าเฉลี่ยของเราต่างๆนะครับ G-force สำหรับนี่โหมดสปอร์ตนะครับ สำหรับเหยียบคันนี้นะครับ สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้า ดีเซลเทอร์โบแรงมากนะครับสำหรับผมนะ โอเค คิดอะไรไม่ออกกด home ครับ อันนี้ก็เช็คเช็คต่างๆ น้ำยาต่างๆนะครับ รถเนื่องจากว่าเป็นรถศูนย์อยู่แล้วนะครับ สิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนเช็คก็คือเนี่ย พวกยางรถยนต์นะครับ น้ำมันหล่อเย็นนะครับ เนี่ยโอเคนี่ปกติอยู่นะครับ น้ำมันเครื่องนะครับ เช็คนิดนึงนะฮะ อันนี้ ที่ปรับเบาะนะครับ เนี่ยเบาะเบาะเต็มนะครับ เนี่ยสามารถปรับตรงนี้เลื่อนออกมาได้นะครับ เนี่ยตรงขาตรงนี้เลื่อนออกมาได้นะครับ ซึ่งก็จะทำให้ความรู้สึกสบายมากนะครับ ตัวนี้ก็สามารถปรับของมุมฝั่งนู้นได้นะฮะ นี่คุณดูนะครับ feeling การปรับนะฮะ หนังมันจะเหมือนยืดได้ออกมา ซึ่งจริงๆผมว่ามันสวยมากนะครับ คลาสสิกมากๆ พวงมาลัยเป็น Burmester นะครับ อย่างดีนะครับ ข้างบนเป็น Head-up Display โอเค มุมซ้ายนะครับ จะตัวนี้จะเป็นปรับ option ตรงกลางนะครับ พร้อมกับ Paddle Shift ตัวนี้จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ เก้า จี นะครับ ซึ่ง เก้า จี เนี่ย เบนซ์ใหม่ๆเนี่ยแรงและประหยัดมากนะครับ ตัวเกียร์ เจ็ดแปด ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แปดเก้า จะเป็น คือเราขับไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะปรับทุกอย่างให้เหมาะกับการขับสนุกมาก ตัวนี้ปรับไฟฟ้าขึ้นลงนะฮะ นะครับ โอเค เรามาดูจอตรงกลางกันดีกว่านะครับ จอตรงกลางตรงนี้นะครับ ออปชันผมพูดคร่าวๆแล้วกันเนาะ จริงๆตัวนี้ถามว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ ดูเราปรับตัวระบบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจอนะครับ ป้อนข้อมูลนะครับ เสียงการเชื่อมต่อต่างๆ อุปกรณ์บลูทูธนะครับ จอชัดมากนะครับเนี่ย ความไวของทัชแพดนะครับ การแตะสัมผัส คือปรับทุกอย่างได้หมดนะครับ ผมแนะนำว่าให้ลองมาเล่นดูอีกทีนึงนะครับ สำหรับตัวระบบนะครับ มาดูรถยนต์ดีกว่า อุปกรณ์นะครับ รถยนต์ตัวนี้เราสามารถตั้งการขับขี่ Dynamic Select นะครับ คือระบบการขับขี่ซึ่งสามารถปรับได้นะครับ โหมดการขับขี่ก็จะมีโหมด Eco Comfort Sport Sport Plus แล้วก็ Manual นะครับ แนะนำว่า Sport Plus นะครับ เราแนะนำให้ใช้ในสนามนะครับ เนื่องจากว่ามันจะเกิดการไถได้นะครับ เราสามารถปรับได้หมดนะครับ อ่า แล้วก็พวกล้อนะครับ Comfort Sport นะครับ การบังคับเลี้ยวโทษที อี เอส พี นะครับ ปิดนี่ Sport Sport Plus นะครับ พวกนี้เราสามารถ config ได้ตามสไตล์ที่เราต้องการเลยนะครับ ระบบความช่วยเหลือต่างๆนะครับ ตัวนี้ อี เอส พี นะครับ ระบบการการลื่นไถลื่นไถลนะครับ กล้องตัวนี้มีกล้อง สามร้อยหกสิบ นะครับ ทั้งคันหมดนะ แล้วก็มีตัวระบบช่วยช่วยถอยหลังนะครับ แล้วก็มีตัวเตือนสัญญาณด้วยนะฮะ Brake Active นะครับเนี่ย ออปชันเยอะนะครับ จริงๆดูจากหลายๆช่องได้ แต่ผมอยากให้มาลองดูนะครับ เนี่ยมี blind spot นะครับ ตรวจเวลาเราถอยหลังเนี่ย เราถ้ามีอะไรที่วิ่งเข้ามานะครับ มันจะเตือนนะครับ ซึ่งเอาง่ายๆว่าเดี๋ยวนี้น่าใช้มากนะครับ ระบบช่วยเหลือจริงๆมีเยอะกว่านี้เยอะเลยนะครับ โอเค การสิ้นเปลืองนะน้ำน้ำมันนะครับ เนี่ยผมใช้ได้ประมาณ หกจุดสี่ ลิตรนะครับ อันนี้คือเราใช้งานปกตินะ ตั้งไฟนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมชอบนะครับ คือ ambient light ในนี้นะครับ คุณเห็นนะตรงนี้น่าจะเป็นไฟทั้งหมดนะครับ เนี่ย เนี่ย เราสามารถ โอ้โห ตั้งได้เยอะมากนะครับ เนี่ย เอาง่ายๆ เอาสีก่อนนะครับ มีสีประมาณ หกสิบ กว่าสีครับ เนี่ย เราอยากได้สีไหนนะครับ เนี่ย เลือกโทนได้ ถ้าเลือกโทนเสร็จนะครับ สามารถปรับความสว่างของสีข้างหน้าข้างหลังได้อีกนะครับ ซึ่งมันเนียนมาก นะครับเนี่ย Intelligent Light System ที่ผมบอกนะครับว่ามันสามารถเลี่ยงกับรถที่สวนมากับเราได้นะครับ ไฟสูง ไฟต่ำนะครับ ไฟรอบรถ ออปชันเยอะจริงๆนะครับ การตั้งค่ารถยนต์นะครับ อันนี้ตัว limit นะจะ limit ที่เท่าไหร่นะครับ ความสูงฝาท้ายนะครับ ขึ้นลงรถ โอเค ระบบการเชื่อมต่อนะครับ จริงๆทุกอย่างเนี่ยใช้งานได้ปกติ จริงๆสิ่งที่อยากให้ฟัง จริงๆก็คือสื่อนะครับ คืออยากจะเปิดให้ฟังมาก คือเสียงดีมากนะครับ อันนี้เป็นเพลงเด็กอยู่นะฮะ คือ Burmester เนี่ย ผมผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบนะครับเขา ผมก็อาจจะไม่ใช่คนที่เล่นเครื่องเสียงนะ แต่ผมรู้สึกว่าเป็นเครื่องเสียงที่แยกย่านได้ดีมากนะครับ ผิวสัมผัสของ Mercedes-Benz เนี่ย เป็นลายไม้อย่างเงี้ยสวยงามมากนะครับ พวกนี้มี Ambient Light หมดนะครับ ตอนกลางคืนจะสวยมากจริงๆนะครับ อันนี้ก็จะปรับ แอร์นะครับ ตามสไตล์ Mercedes-Benz ใหม่ๆนะครับ พวกนี้ปรับได้หมดเนาะ คือถ้าไม่ได้หมุนตรงนี้นะครับ ก็สามารถกดปุ่มตรงนี้ได้ หรือไม่ก็จะใช้ตรงนี้นะครับ คิดอะไรไม่มากก็กด Home นะครับ พวกนี้ก็ขึ้น คือมันเหมาะสำหรับ มือซ้ายที่เราเอาไว้ ปรับตรงกลางนะครับ หมุนนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็กด Home ได้เหมือนปกตินะครับ อันนี้กล้อง สามร้อยหกสิบ นะครับ ซึ่งบอกว่าชัดมากนะ ผมบอกเลย นะครับ มุมกว้างนะครับ คุณดูครับ ชัดสุดๆ แล้วก็มีตัวช่วยจอดด้วยนะครับ โอเค อันนี้ Auto Start Stop นะครับ โอเค อันนี้จะเป็นที่ไว้ของนะครับ เบาะนะครับ ตัวนี้มีซันรูฟด้วยนะครับ อีกหนึ่งออปชันเดี๋ยวไปดูข้างหลังนะครับ คือ ตัว ซี แอล เอส นะครับ ผมว่าตัวนี้เจนที่สามเนี่ยนั่งข้างหลังสบายมาก เดี๋ยวไปดูครับ เรามานั่งข้างหลังกันดูนะครับ สิ่งหนึ่งที่ รู้สึกอย่างแรกนะครับ พอเปิดมา จริงๆสวยงามมากนะครับ แล้วก็ข้างในเนี่ยหรูหรามากนะครับ รุ่นที่แล้วเนี่ย ซี แอล เอส เนี่ย ท้ายลาดตรงนี้นะครับ จะค่อนข้างลาดนะ แต่ความรู้สึกผมนะ ความรู้สึกว่าตัว ซี แอล เอส Gen สาม นะครับ จะลาดน้อยกว่านะครับ เดี๋ยวผมลองเข้าไปนั่งให้ดู ความรู้สึกผมนะครับ ตัว พื้นที่สัมภาระตรงนี้นะครับ บนหัวผมเนี่ยจะค่อนข้างสูงกว่าตัวที่แล้ว นั่งสบายกว่านะครับ แล้วตรงนี้สามารถนั่งได้ห้าคน จริงๆถ้าเป็นเด็กก็สามารถนั่งได้นะครับ ผู้ใหญ่ก็นั่งได้นะ เดี๋ยวผมนั่งให้ดู ผมก็นั่งได้นะครับ แต่อาจจะไม่สบายมาก โดยรวมนะครับ ถือว่าเป็นรถ เขาเรียกว่าคูเป้ที่สปอร์ตและนั่งและใช้งานได้จริงๆนะครับ เดี๋ยวไปดูราคากันนะครับ คุณได้เห็นสเปคแล้วก็ออปชันของ Mercedes-Benz CLS สามร้อย ดี สองพันสิบเก้า ตัวประกอบในไทยนะครับ ตัว Full Option รถคันนี้ออกมา สี่ ล้านกว่านะครับ วันนี้คุณสามารถซื้อได้ในราคา สามล้านสามแสนสามหมื่น บาทครับ ไม่ สองหมื่น กว่าเท่านั้นนะครับ ใครสนใจนะครับ โทรมาที่ ศูนย์หกหนึ่ หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า หก สอง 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 ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สอง หก หรือ คิว อาร์ Code ตามนี้ได้เลยนะครับ ใครสนใจนะครับ อยากซื้ออยากขายอยาก turn นะครับ ก็โทรหาน้องเราได้เลยนะครับ หรือ add ไลน์ตามนี้ได้เลย สุดท้ายนี้ฝากติดตามช่อง KNOWNAME ด้วยนะครับ วันนี้อาจจะรีวิวกุกกักไว้นิดนึง ฝนตกนี่รีวิวกลางฝนให้ทุกคนดูเลยนะครับ สุดท้ายนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย